สวัสดีทุกท่านครับ รับชมเจ้าขุดเล็ก มาโค่นต้นไม้นะครับวันนี้ เสียงอาจจะเบาครับเพราะว่ามันมีเสียงเครื่องยนต์แทรกเข้ามา ต้องขออภัยนะฮะ ไม่ได้ใช้ ไมค์ลอย เดี๋ยวมาดูกันครับ เป็นต้นไม้อยู่ทุ่งนานะ ต้นไม้ ยืนต้นตาย นะก่อนอื่นเราก็จะขุดรอบๆโคนต้น ช่วงนี้ดินก็ จะไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่นะ เนื่องจากว่าฝนได้ตกมา แล้วก็ 2-3 ครั้ง เลยขุดง่ายหน่อย ต้นไม้ขนาด เส้นผ่าศูนย์กลางก็ เท่ากับโอบ คนนะฮะโอบหนึ่ง เขาเรียกอะไรเรียก โอบเนาะเรียก ไม่ถูก ก็ ใช้ คนยืนโอบ รอบต้น พอดีนะครับ เดี๋ยวจะมาลองดูว่าไอ้ เล็กติ๊กหนึ่งของเราจะล้มง่ายไหม ตอนนี้ก็ใช้ ผีดันเข้าไปอ้าวล้มแล้วนะ ล้มอย่างง่ายดาย เนื่องจากเราขุด รอบโคนต้นค่อนข้างจะลึก ก็ไม่ยากเย็นอะไร ใช้เวลาประมาณไม่น่าจะถึง10 นาที ในการโค่นต้นไม้ลงนะ ล้มเรียบร้อยแล้ว ต่อไปดูว่าจะทำอะไรต่อ ดึงดินกบ จากนั้นก็จะดึงโคนขึ้นมาจากหลุม แล้วก็ลิด กิ่งก้านสาขา ออก ตูดลอยครับตูดลอย ตูดลอยครับตูดลอย เนื่องจากว่า ยืนในท่าข้างนะครับ น่าจะยืนปิดแบบ นะต้นค่อนข้างจะหนัก ยกจนตูดลอยครับท่านผู้ชม ตอนนี้จะเริ่มแซะดินที่ติดอยู่กับโคนราก ออกก่อนให้มันเบากว่านี้หน่อย ต้องขออภัยฮะถ้าเสียงไม่ค่อยดังนะครับเนื่องจากมีเสียงเครื่องยนต์แทรกเข้ามา ต้องขออภัยท่านผู้ชม เสียงอาจจะไม่ค่อยดังเท่าไหร่ ตอนนี้เราดึงขึ้นมาแล้วตอนนี้เรามา ลิดกิ่งออกนะโดยใช้ กงสีแมคโครนี่แหละ ดึงทำความสะอาดนะโดยที่ไม่ต้องใช้เลื่อย นะครับ เนื่องจากว่าเป็น กิ่งไม้ที่ตายแห้งเพราะฉะนั้นมันก็เลยหักง่าย ขับรถขุดเล็ก KX033 ขนาด3เหมาะใช้ในงานเกษตรทั่วไปครับ ก็โอเคครับคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับ ต้นไม้ที่เราโค่นลงก็จะเป็นลักษณะนี้เอาขึ้นเทรลเลอร์เพื่อจะลากกลับนะฮะ เอาไว้จบเพียงเท่านี้ก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ